เมื่อของเก่าขึ้นสนิมก็ต้องทิ้งเพื่อหาของใหม่ที่ดีกว่า ซึ่งเอามันมามันมักจะใช้งานได้เลย หากไม่มีอะไรผิดพลาด เราจะได้เห็นวิลเลี่ยนชูเสื้ออาร์เซนอลเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้ ไอเรื่องความเป็นศัตรูคู่แค้นอาฆาตระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลในฐานะ2ทีมที่ยิ่งใหญ่แห่งกรุงลอนดอนเพื่อชิงความเป็นหนึ่งปัจจุบันมันดูไม่เข้มข้นเท่าไหร่แล้วอาจจะเป็นเพราะกระแสดีดกลับไปทางเหนือของลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์มากกว่า ดังนั้นเราจะเห็นบ่อยครั้งที่ดีลการซื้อขายระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลเกิดขึ้นบ่อยมากๆไม่ว่าจะเป็นดาวิด ลุยส์หรือพีเตอร์เช็คนอกจากนั้นยังมีลาสนาเดียล่ากับวิลเลียมกาลาสอีกต่างหาก 2-3 วันก่อนนี้วิลเลียนได้โพสต์จดหมายเปิดผนึกบอกลาและขอบคุณทุกคนในเชลซีเรียบร้อยเป็นอันว่าสิ้นสุด 7 ปีที่สวยงามที่เคยร่วมงานกันมาช่วงเวลากับเชลซีนับได้ว่าวิลเลียนประสบความสำเร็จเอามากๆกว่าแชมป์ในประเทศมาครบทั้งพรีเมียร์ลีก 2 สมัย FA คัพกับลีกคัพอย่างละ 1 สมัยแถมพ่วงด้วยยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อซีซั่น 2018-2019 อีกต่างหาก ดาวเตะบราซิเลียนยังได้รับเกียรติสำคัญในฐานะผู้เล่นเชลซีในการคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมจากการโหวตของแฟนบอล1ครั้งจากเพื่อนนักเตะที่เทคะแนนให้อีก2ครั้งได้ประตูยอดเยี่ยมประจำซีซั่นอีกทั้งยังถูกโหวตให้ติดทีมแห่งทศวรรษด้วย ไม่ใช่ว่าสิงห์บลูอยากจะเขี่ยวิลเลียนเพื่อเปิดทางให้ไค ฮาเวิร์ตที่แววอยากมาสวมเสื้อน้ำเงินเต็มแก่แต่กระนั้นเชลซีพยายามที่จะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้วิลเลียนมาตลอดในช่วงที่ผ่านมาเพราะเป็นว่าไม่อยากเสียวิลเลียนไปฟรีๆแต่ดูเหมือนว่ารายละเอียดหรือเงื่อนไขต่างๆมันเป็นที่ไม่น่าพอใจของวิลเลียนนักเมื่อเขาอยากได้สัญญาแบบระยะยาว 3 ปีด้วยกันซึ่งนโยบายสำหรับเชลซีนั้นคิดว่ามันมากเกินไปสำหรับนักเตะที่เพิ่งเป่าเทียนหน้าเค้กฉลองวันเกิดครบ 32 เลยคิดว่าไม่เสี่ยงดีกว่าให้เต็มที่แค่ 2 ปีเท่านั้น เมื่อไม่ได้อย่างที่ต้องการวิลเลียนก็จึงต้องฟังข้อเสนอจากสโมสรอื่นแทนตัวเลือกนั้นมีน่าสนใจไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นในอังกฤษหรือในลีกยุโรปรวมทั้งสโมสรเงินถุงเงินถังจากฝั่งเอเชียก็พร้อมทุ่มสู้ค่าจ้างอย่างเต็มที่แต่วิลเลียนเอาตรงๆไม่อยากย้ายเลยครอบครัวก็ชอบลอนดอนฟอร์มกับเชลซีในปีนี้ก็นับได้ว่าคุณภาพ stat การลงสนามในพรีเมียร์ลีกที่เพิ่งปิดฉากไปก็ยอดเยี่ยมเฉลี่ยลงเล่น 36 เกมจาก 38 นัดตัวจริงถึง 29 นัดตะบันไปทั้งหมด 9 ประตูด้วยกันพร้อมพาทีมไป UCL ได้สำเร็จแต่นั่นไม่มีอะไรการันตีว่าเขาจะเป็นตัวปั้นเกมอย่างนี้ตลอดไป choice ตัวเลือกอย่างอาร์เซนอลและสเปอร์จึงเป็นเรื่องที่เก็บมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วน มูรินโญ่ก็ชอบพอประทับใจฝีเท้าของวิลเลี่ยนตั้งแต่กลับมาคุมเชลซีรอบ 2 เลยหวังจะทาบทามไปล้ำลึกความหลังให้ไปช่วยงานอีกหนึ่งคำรบ ถึงยังไงก็ตามวิลเลี่ยนนั้นกลับสนใจปืนโตมากกว่าซึ่งหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงจิ้มทีมนี้เพราะจ่ายค่าจ้างก็ไม่ได้เยอะอะไรมากราว 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นซึ่งในขณะที่เชลซีนั้นควักไป 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพียงแต่ระยะเวลานั้นไม่เกิน 2 ปีนี่แหละมันคือปมสำคัญปีกหัวฟูแค่ต้องการความมั่นคงเลยตัดสินใจไปอาร์เซนอลท่ามกลางกระแสข่าวฉุนเฉียวบอร์ดบริหารของสิงห์น้ำเงินเอามากเรื่องนี้นั้นมีการคุยกับมาเรียนากลานอฟสกายาผู้บริหารสาวใหญ่ซึ่งรับบทดูแลดีลต่างๆแต่การเจรจานั้นดันล้มคลื่นลงมาว่ากันว่าในช่วงโควิด -19 กำลังระบาดอย่างหนักมาเรียนากลานอฟสกายาเรียกแข่งแซมบ้ากับเอเย่นเพื่อไปถกสัญญาฉบับใหม่และแล้วก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับระยะเวลากลายเป็นเงื่อนปมหลักเลยที่ทำให้ไม่สามารถเคาะกันลงตัวกระทั่ง CEO สาวทุบโต๊ะเข้าดังเปรี้ยง และสบถถ้อยคำออกมาว่าถ้าไม่อยากอยู่ต่อก็เชิญย้ายไปที่อื่นได้เลยเรื่องนี้นั้นคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ความอดทนของวิลเลี่ยนถึงคราวสิ้นสุดเสียที ไหนจะบรรดาสมาชิกใหม่ของเชลซีที่ไล่ปิดดีลแล้วอย่างฮาคิม ซิเย็คหรือติโม แวร์เนอร์ต่างก็เป็นผู้เล่นแนวรุกทั้งสิ้นไหนจะไค ฮาเวิร์ตที่จวนเจียนจะย้ายมาเต็มแก่ แล้วเมื่อประเมินจากกำลังพลเดิมพอจะเดาได้ไม่ยากว่าเขานั้นคือตัวเลือกต่อจากคริสเตียน พูลิซิกและเมสันเมาท์อย่างแน่นอนตัวแปรสำคัญเลยในการย้ายไปร่วมทัพปืนโตนั้นก็คือวิลเลี่ยนสนิทแน่นแฟ้นกับดาวิด ลุยส์เอามากๆตั้งแต่เมื่อครั้งอยู่ด้วยกันที่เชลซีเป็นคนบ้านเดียวกันคุยกันรู้เรื่องเลยเธอถึงขั้นทำธุรกิจด้วยกันกับร้านอาหารอิตาเลียนที่ชื่อบาโบละแวกเมฟิลด์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสแตมฟอร์ดบริดจ์มากนักและยังมีกาเบรียล มาร์ติเนลลี่รุ่นน้องดาวรุ่งที่กำลังพุ่งขึ้นมาอีกการย้ายไปอาร์เซนอลนั้นจึงน่าจะเป็นทางเลือกที่ลงตัวสุดๆแล้วไม่ต้องเสียเวลาย้ายบ้านช่องไปไกลสามารถปักหลักที่เดิมได้เรื่องการปรับตัวนั้นคาดว่าไร้ปัญหาจากที่เคยมีความสำคัญเป็นเสาหลักในแนวรุกช่วยเหลือทีมมาเสมอวันนี้สถานะของวิลเลี่ยนเปลี่ยนไปจากเดิมแฟรงค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมคนใหม่ดูจะพอใจใช้แข้งดาวรุ่งมากกว่าข้อนี้ใครๆก็รับรู้ได้เป็นอย่างดีการตัดสินใจย้ายนั้นจึงย่อมเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสุดแล้วมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วของเก่าแก่เก็บไว้มาช้านานมันไม่สดปลั่งเหมือนพวกของใหม่แต่บางครั้งการปฏิบัติแบบไม่ให้เกียรติกันสักเท่าไหร่มันทำให้ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันสูญเสียเกินกว่าจะย้อนกลับมาสานสัมพันธ์ให้ติดเหมือนเดิมได้ น่าเสียดายจริงก็คือความสัมพันธ์ที่สานมายาวนานกว่า 7 ปีเต็ม การแสดงถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทให้สโมสรที่ชื่อว่าเชลซีแห่งนี้ก็มีมาตลอดนับตั้งแต่สวมเสื้อน้ำเงินในปี 2013 ยังไงซะชีวิตก็ต้องเดินหน้ากันต่อ เมื่อตัดสินใจเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาต้องจากกัน มันจะเร็วหรือช้าแค่นั้นเอง